ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Eternal Love กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาทำ quest ปลดล็อกใบแปลนทำหมวก mini boss ของเมืองทั้ง สี่ ก็จะเป็น quest แห่งรอยยิ้มนะครับ ซึ่งเราจะสามารถซื้อใบแปลนได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่ มันก็จะมีขึ้นอยู่นะฮะทำเครื่องประดับศีรษะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันหน่อยดีกว่านะครับ ชื่อ quest นะครับ มันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะฮะ แต่มันเป็นเมืองต่างๆ อย่างเช่นเมืองนี้เป็นพายอนก็จะเป็นของพายอน ซึ่งก็จะมีหมวกอยู่สามใบที่เราจะสามารถปลดล็อกได้ แน่นอนว่าหมวกแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีดีแตกต่างกัน แล้วก็บวกค่า status ให้เราเยอะด้วยนะครับ อย่างเช่นหมวกอันนี้ก็จะบวกพลังโจมตีเวทให้เราเมื่อเราเอาไปใส่เข้าสมุดนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของหมวกอันนี้ก็จะบวก Max เอช พี และรางวัลการปลดล็อกเนี่ยเราจะได้รับความเสียหายกึ่งมนุษย์ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ หรืออย่างหมวกคิซิเนะอันนี้นะครับเราก็จะได้พลังโจมตีเวทถึง สิบสี่ เลยทีเดียว ถ้าเราทำการปลดล็อกนะครับส่วนตัวละครปลดล็อก quest นะครับเราสามารถสังเกตได้จากที่ map เลยนะฮะก็จะมีรูปหมวกแบบนี้นั่นเอง เมื่อเราทำ quest เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้เรากลับมาคุยตัวนี้ต่อ เพื่อเป็นการปลดล็อกในส่วนของใบแป้นทำหมวก และเราค่อยไป craft ต่ออีกทีนึง ส่วนเงื่อนไขการทำ quest นะครับก็จะเป็นหลักการเดียวกัน เอ็น พี ซี เขาก็จะให้เราไปถ่ายรูป mini boss ตัวนั้นๆตาม quest ต่างๆนะครับแล้วก็ทำการฆ่าสองตัว แล้วก็เอาของที่ drop ได้นะครับมาทำการส่ง ซึ่งการตี mini boss เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง last หรือฆ่านะครับ แค่เราสะกิดนิดเดียวก็ติด quest ได้แล้วนะครับ หรือขี้เกียจรอเวลานะครับ ก็สามารถไปลงหอคอยร้อยชั้นได้ เพื่อทำการฆ่าบอส ให้มันปลดคู่มือนักผจญภัยของ mini boss ตัวต่างๆนะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำการฆ่าไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถไปทำ quest ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ quest ที่ map แรกกันเลยดีกว่านะครับ เอ็น พี ซี ตัวที่หนึ่ง เขาจะให้เราไปถ่ายรูป mini boss ตัวนี้นะครับปึ๊บ ก็จะเป็น Vocal เราก็จะได้รายละเอียดมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ฆ่าอีกสองตัว อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถไปตีในหอคอยร้อยชั้นได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคุย quest นะครับ เพื่อทำตามความปรารถนา เมื่อคุยไปสักพักนะครับ เราต้องมอบ item ที่เราไปฆ่า mini boss ได้มานะครับ ให้เขาหนึ่งอันนะครับ Vocal เนี่ยมันก็จะ drop อาเทนานะครับ อาเทนาก็จะเป็นอันนี้นะปึ๊บ เดี๋ยวกดให้ดูก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูในตัวต่อไปละกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้ ซึ่งอาเทนาเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้จากตลาดกลางเลย คือมันไม่จำเป็นต้อง drop แค่ตัวนี้นะครับ ตัวไหนมี drop เราก็สามารถเอามาส่งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับอาเทนาหนึ่งอัน แล้วเราก็คุยต่อนะครับ อ่ะ แล้วก็ทำการกดส่งให้เขาได้เลยนะครับ เป็นการส่งมอบ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสำเร็จในการปลดล็อก quest แล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ แต่เครื่องประดับของพอนเทล่านะครับ มันจะไปอยู่ที่อิสรูทตัว เอ็น พี ซี ในการซื้อนะครับ ก็จะอยู่จุดนี้เลย เราก็มาทำการคุยกับเขานะครับ เพื่อเป็นการปลดล็อก เลือกในหัวข้อปราบปรามนะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บก็จะปลดล็อกในส่วนของใบแปลนทำหมวกมาแล้วนะฮะ ซึ่งหมวกนี้ดียังไง ก็ตามนี้เลยครับผมปลดล็อกแล้วเราจะได้พลังป้องกันเวทถึงสามหน่วยเลยนะเรียกได้ว่าค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกอีกสองอันด้วยกัน เอ็น พี ซี ตัวที่สองจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมทางขวาเลยก็จะเป็นตัวละครเด็กแบบนี้ฮะเขาก็จะมีใบสโมกกี้อยู่เราก็กดทำการคุยกับเขานะครับนี่ วันนี้อากาศดีจริงๆและคูณลีฟสวยใช่ไหมล่ะเจ้าอยากได้หรือเปล่าคิคิอ่ะกดเข้าไปนะครับปึ๊บกลับมาแล้วเหรอรีบเอารูปสโมกกี้ที่ถ่ายมาให้ข้าดูเร็ว ปึ๊บอ่ะถ้าเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปถ่ายใหม่นะฮะเราก็คุยส่ง quest ส่ง quest ไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ แล้วต่อมานะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยกำจัดสโมกกี้สองตัวนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็น quest สุดท้ายให้เราทำการหาใบไม้และคูณมาก่อนนะครับถึงจะสามารถส่ง quest นี้ได้ผมก็ได้เตรียมใบไม้มาเรียบร้อยแล้วก็กดทำการคุยนะครับแล้วก็กดโอเคเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ กดคุยเข้าไปฮะเรียบร้อยนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ไปเมืองอิสลูตนะครับ แต่ผมมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวที่สามก่อนดีกว่าของเมืองแพนเดล่านะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองกลางๆบนๆหน่อยนะครับอ่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คุยกับเขานะฮะ ก็ทำการคุยนะครับ ปึ๊บ สำเร็จ quest แล้ว คุยต่ออีกรอบนึงปั๊บ quest ที่สองนะครับเริ่มต้นสู่ quest ที่สาม เขาก็จะให้เราหาใบไม้สี่แฉกนะครับเราก็เตรียมมาด้วยนะสำหรับใบไม้สี่แฉกของ quest นี้ ราคาตอนนี้ถูกนะครับบอกเลยว่า ไม่ควรพลาดที่จะทำ แต่ก่อนตีแต่เนี่ยทำไม่ได้ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่อิสลูทมาทำการปลดล็อกที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยนะครับผม กดเข้าไปครับ นี่อันนี้เป็นเป็นหมวกไปเป็นแดกคูน อีกอันก็จะเป็นบันนี่นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถซื้อได้แล้วแบบนี้นั่นเองนะครับซื้อได้เลยด้วยเหรียญอีเดนไม่แพงมากแต่บางอันที่ต้องผลิตเนี่ยค่อนข้างแพงนะฮะอย่างเช่นหมวกบันนี่อันนี้นะครับต้องใช้ไปสี่แฉกถึงสี่อันด้วยกันก็เป็นล้านอยู่เหมือนกันนะ <laughs> คิดดูดีเลยแล้วกันนะครับถ้าจะทำอันไหนเนาะ มา map ต่อมาเลยดีกว่าฮะสำหรับ map ที่สองมาถึง เอ็น พี ซี ตัวที่สี่นะครับก็จะอยู่จุดนี้สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเขาก็จะให้เราไปล่ามินิบอสวอลกบอลนะครับก็จะเป็นหมาสีฟ้าใน map เมืองมอลล็อกนั่นเองนะครับก็ตัวนี้เลยแล้วเขาจะให้เราหาออกคาวมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มีราคาถูกมากๆอยู่แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำการถ่ายรูปแล้วก็ฆ่าสองตัวนะครับอย่างที่บอกปึ๊บแล้วก็กดเคยได้ยินนะครับปั๊บปึ๊บไม่มีปัญหานะครับแล้วก็กดโอเค ทำอย่างนี้เหมือนกันฮะ ต่อมาแล้วก็ไปปลดล็อก ที่ เอ็น พี ซี ตรงใกล้ๆประตูทางออกได้เลยนะครับ นี่กดทำการฟื้นฟูลำดับนะฮะ ก็จะปลดล็อกหมวกอันนี้นั่นเอง ซึ่งหมวกอันนี้นะครับก็จะบวก เอ ที เค ให้เราสามหน่วยนะฮะ มาต่อที่ เอ็น พี ซี ตัวที่ห้านะครับก็จะอยู่ใกล้ๆรูปปั้นอนูบิสนะครับจะอยู่ตรงจุดนี้นั่นเอง เขาก็จะให้เราไปตีบอส เอ็ม วี พี นะครับก็จะเป็นตัวนี้ Angeling นั่นเองนะครับแล้วก็เก็บไอเทมมาด้วยไลกาดูนะครับหนึ่งอันหรือจะไปซื้อเอาก็ได้นะครับแล้วก็กดทำการส่งได้เลยถ่ายรูปมาด้วยนะครับปึ๊บ แต่ผมน่าจะถ่ายแล้ว ปึ๊บอ่าทำการส่งไปนะครับ กดทำการคุยนะครับ ปึ๊บ ก็จะปลดล็อกแก้มแดงซึ่งแก้มแดงนะครับก็จะบวก เอ ที เค แล้วก็บวกพลังโจมตีเวทให้เราด้วยนะครับ ซึ่งของผลิตเนี่ยบอกเลยว่าถูกมากๆมาต่อกันที่ เอ็น พี ซี ตัวที่หกนะครับจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นั่นเองนะครับสุดแมปเลย ตัวนี้เขาก็จะให้เราไปถ่ายรูป Anubis นะครับก็จะเป็นมินิบอส ซึ่งจะเกิดอยู่ในพีระมิดชั้นสอง หรือไปลงหอคอยร้อยชั้นเอาก็ได้แล้วก็ทำการถ่ายรูปมาให้ขึ้นรายละเอียดอย่างนี้แล้วก็สังหารสองตัวเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ทำการคุยกับเขาได้เลย ปึ๊บ อ่ะผมก็สำเร็จ quest แล้วก็คุยอีกทีนึงนะครับ ส่วนไอเทมที่จะใช้ส่งนะครับก็จะเป็น Bloody Rune ราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งไม่แพงมากเนาะ คุยต่อนะครับนี่เขาก็จะถามหา Bloody Rune นะฮะวงล้อสีเลือดก็ Bloody Rune นั่นแหละแล้วก็ทำการส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็กลับไปคุยกับตัวเดิมได้เลยนะฮะ แล้วก็จะปลดล็อก
満足でき髪飾りの設計図がないとダメ。
หมวกอาลาดิน
あら、新しい髪飾りが欲しいです
<laughs> หมวกก่อสร้างนะฮะจะบวก เอ ที เค ให้เราด้วยนะครับถ้าเราฟาร์มขยะมาเยอะนะฮะเราสามารถซื้ออันนี้แล้วก็ไปทำการ craft ขายได้เหมือนกันนะมีราคาแพงอยู่นะครับสำหรับหมวกนี้
髪飾りの設計図がないと。
สองสามแสนน่ะ map ที่สาม เอ็น พี ซี ตัวที่เจ็ดก็จะเป็นหมวกนักสืบนะครับจะอยู่ตรงนี้นั่นเองปึ๊บ เอ็น พี ซี นะเขาก็จะให้เราไปฆ่า Dragonfly นะครับก็จะเป็น mini boss ตัวนี้สองตัวและถ่ายรูปด้วยนะครับฆ่าไปก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปทีหลังก็ได้ถ่ายกับศพได้ไม่มีปัญหานะครับ กดเข้าไปปั๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราหาของให้เขาด้วยนะครับก็จะเป็น Star คัมแบบนี้นั่นเองราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะปัจจุบันนะครับวันนี้อัดคลิป กดทำการส่งไปได้เลยนะครับหนึ่งเหลี่ยมของดวงดาว กดส่งครับ ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อได้เลยนะครับเพื่อปลดล็อกในส่วนของหมวก
飾りの設計
นี่หมวกนักสืบนะฮะ
あら、
หมวกนักสืบนี่จะบวก
飾りが欲しいですか？
เอช พี เป็นหลักเลยซึ่งบวกเยอะมากนะครับแล้วก็ใช้ของคราฟไม่เยอะเท่าไหร่สามารถเอามาใส่เท่ๆได้เหมือนกัน มาถึง เอ็น พี ซี ตัวที่แปดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองใกล้ๆทางออกทางด้านซ้ายแบบแดงนะครับเขาจะให้เราถ่ายรูปกบและฆ่ากบสองตัวนะครับแล้วก็เตรียมไอเทมชิ้นนี้มาด้วยก็จะเป็นเมือกกบคล้ายๆ Angeling ของแมปมอนะฮะ อ่าก็ก็ทำการคุยได้เลยนะครับ กดเคยได้ยินไปครับผม ปึ๊บหลังจากนั้นก็การทดสอบฮะ สำเร็จ quest แล้วนะครับ ก็ได้เงินมาด้วย อืม เงินอีก ปึ๊บ ต่อมาเขาจะถามหาเกี่ยวกับเม็ดสีทองนะครับ ก็จะเป็นเม็ดเรืองแสง มีให้ค่าหรือเปล่า ก็แน่นอนนะครับ กดทำการส่งไปได้เลย โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เดินมาข้างล่างต่อนะฮะ ก็จะเป็นตัวละคร เอ็น พี ซี ปลดล็อกหมวก
あら、髪飾りの設計図がないとダメですよ。
กดไปฮะก็จะปลดล็อกหมวกอันนี้แล้วนะครับ หมวกนี้จะบวกพลังโจมตีเวทให้หกหน่วยเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบวกเยอะมากและใช้ของคราฟไม่เยอะด้วย
の設計図がないとダメですよ。
ถ้าใครเล่นนักเวทไม่ควรพลาดสำหรับหมวกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และแล้วเราก็มาถึง เอ็น พี ซี ตัวที่เก้า ก็จะเป็นนักเวทนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายบนขึ้นรูปหมวกอยู่ตรงนี้นั่นเอง เขาจะให้เราไปฆ่าตัวกอบบินบินได้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ และทำการถ่ายรูปไปให้เรียบร้อย กดทำการคุยได้เลยนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้ว และก็ฆ่าไปแล้วสองตัวนะ ตึ๊บตึ๊บ ทำทีเดียวเลยฮะ ก็จะได้ไวนิดนึง สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เขาต้องการตะปูนะฮะ ก็จะเป็นอันนี้ราคาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะ ไม่แพงเท่าไหร่ ก็ทำการโอเคครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลย
しい髪飾りに変えました。
ก็ปลดล็อกแล้วนะฮะ ในส่วนของ Halo ซึ่งอันนี้นะครับ ก็จะบวก Max เอช พี ให้เราถึง หกสิบสี่ ต่อเมื่อเราปลดล็อกนะครับ และใช้ของคราฟโคตรน้อยเลยทีเดียวนะครับ และแล้วเราก็ไปอยู่กันที่แมปพายอน ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวที่สิบ ในคลิปนี้ในการปลดล็อกหมวกมินิบอสนะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง วงให้แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขาจะให้เราไปถ่ายรูปลุงต้นไม้ วูดกอบบิน และทำการฆ่าสองตัว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการไอเทมด้วยนะครับ ก็จะเป็น pearl หนึ่งเม็ด ราคาจะอยู่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการคุยได้เลย กดคุยได้ยินนะครับ ผมได้ทำการถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นะ ก็ไม่ต้องไปถ่ายต่อนะครับ หรือไม่ต้องไปถ่ายซ้ำ กดคุยต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ กดโอเคไป แล้วก็ปลดล็อกได้เลย ปึ๊บ ใบแปลนอันนี้นะครับ จะบวกพลังโจมตีเวทถึงหกหน่วย และใช้ของทำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆนักเวทนี่ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว เอ็น พี ซี ตัวที่สิบเอ็ด หมวกทหารจะอยู่ทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปทำการกำจัดกิฟฟอน ก็จะเป็นมินิบอสตัวนี้นะครับ และอย่าลืมทำการถ่ายรูปมาด้วย กดส่ง quest เข้าไปนะครับ เราจะได้รับเงินอีกนิดหน่อย เงินเราไม่สน เราสนปลดล็อกหมวกทหารนะครับ แล้วก็ส่งให้เขาได้เลยนะครับ ไอเทม โอเค
必ずご満足。髪飾りの設計図がないとダメですよ。
และแล้วเราก็ปลดล็อกหมวกทหารเรียบร้อยนะครับ ซึ่งหมวกนี้นะฮะจะบวกอะไรไปดูกันเลยดีกว่า
必ずご満足できる髪飾りにします。
ก็จะบวกได้รับความเสียหายจากกึ่งมนุษย์ลดลง แล้วก็ข้อดีนะครับ เมื่อเราสวมใส่เนี่ยก็จะลดความเสียหายลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ถ้าใครเล่นสายแท้งแล้วไปแท้งออก
ないとダメですよ。
บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็มาอยู่กับ เอ็น พี ซี ตัวที่ สิบสอง นะครับ ตัวนี้นั่นเอง ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ใกล้ๆวาร์ป ซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยไปทำการถ่ายรูป Moonlight แล้วก็ทำการกำจัด Moonlight ถ้าใครฆ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กลับมาคุยกับเขาได้เลย แล้วก็อย่าลืมเตรียมกระดิ่งมาด้วยนะครับ หนึ่งอัน กระดิ่งตอนนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็คุยกับเขาได้เลยฮะ กดทำการยืนยันนะครับ แล้วก็เคย ตำนาน Moonlight ปึ๊บ กดเข้าไป แน่นอนท้าทาย quest ฆ่า เรียบร้อย หลังจากนั้นเขาจะถามหาเกี่ยวกับไอเทมสีม่วง นั่นก็คือ bell นั่นเอง หนึ่งอัน กดทำการส่งนะครับ เรียบร้อย
かわいいは正義です。
เราก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ ในส่วนของคิซึเนะแมส หน้ากากจิ้งจอกนั่นเอง
正義ですわ。
ซึ่งอันนี้ต้องใช้เหรียญอีเดนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ พลังโจมตีเวทถึง สิบสี่ ในการปลดล็อกนะครับ โดยรวมๆแล้วหน้ากากนี้ก็อยู่ประมาณ ห้า ล้านนะครับ ถ้าไงมีงบก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผม และนี่นะครับก็คือในส่วนของการปลดล็อกหมวกบอสทั้ง สิบสอง ใบ ในเควสรอยยิ้มของทั้ง สี่ เมือง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการปลดล็อกเพิ่มพลังโจมตีแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า ถ้าชอบยังไงรบกวนฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม ไปนะครับ